สวัสดีจ้า เจี๊ยบจ้า พี่น้อง เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอากาศ สภาพอากาศตอนแลงๆ ช่วง 5 โมงแลงนะจ๊ะพี่น้อง ที่ระยองนะจ้า ในตัวเมืองระยองจ้ะพี่น้อง อากาศช่วงนี้ ท้องฟ้าก็จะมืดครึ้ม แล้วก็จะมีลมมาเด้อจ้ะพี่น้อง ลมหว่างช่วงบ่ายน่ะจ้ะพี่น้อง ลมแฮงแฮงจ้ะ ลมแฮง แบบหนาวเลยจ้ะ เวลาลมมา เพราะว่ามื้อนี้บ่มีแดดเด้อจ้ะพี่น้อง มีตั้งแต่ลมแล้วก็มีฝนโปรย ฝนตกปรอยๆ มาอยู่จ้ะ แต่ช่วงนี้ค่ำมาแลงมาก็จะมีแต่ลม เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งลมนะจ้ะ เดี๋ยวสิมาพามาเบิ่งให้เห็นลม ปึ๊บ นี่ก็จะเป็นอยู่หน้าบ้านเฮานะจ๊ะพี่น้อง อันนี้ก็จะพาเบิ่งดอกไม้นำ เบิ่งสวนหน้าบ้านนำจ้า พาเบิ่งสภาพอากาศ พาเบิ่งลม ลมมาแฮงแฮง ชืด ลมแรงมากจ้า ตอนนี้ ดูตัวป่วนของเรา นี่คือตัวป่วนของเราจ้ะ <laughs> ตัวป่วนเด้อพี่น้อง มื้อเช้านี่ไปเล่นแปลงผัก เบิ่งลมแล้วจ้ะ ฟังเสียงลม ลมพัดต้นไม้ ลมแรง ตัวป่วนของเฮาก็ไปเล่นแปลงผักมื้อเช้านี่จ้ะ สองแปลงนั้นจะเป็นที่เล่นของเขาเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นที่เล่นของเขาโดยอัตโนมัติจ้ะ แปลงผักก็สิบ่เหลือ เป็นลูกหมาจอมซนเนาะจ้ะ มักเล่นกระถางผักแปลงผักเฮามาจ้ะ มักขึ้นไปนอนไปเล่น ไปเล่นดิน มันน่าจะเย็นเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีหม่องเล่นนำแหละ มันก็เลยไปเล่นดิน ไปเล่นดินในกระแปลงผักนำจ้ะพี่น้อง โอ้ยเนาะจ้ะ ดื้อซนหลาย เฮาก็มาดูสภาพอากาศเฮาต่อคือเก่าเด้อจ้ะ ตอนนี้ก็ยังบ่มีฝนเนาะจ้ะ มีเป็นแค่ลมซื่อๆ ถ่ายบรรยากาศยามมื้อแลง หน้าบ้านเจี๊ยบนะจ๊ะ มาให้เบิ่งจ้ะ นี่ล่ะ บรรยากาศกันเด้อจ้า ชึดชึด ชึดชึดชึด บรรยากาศลม มันก็เย็นอยู่จ้ะพี่น้อง แต่มันก็เริ่มค่ำแล้ว มันก็จะเย็นๆ หนาวๆ แล้วจ้ะพี่น้องเนาะ นี่แหละบรรยากาศในเมืองระยองเด้อจ้า แถวหน้าบ้านเจี๊ยบเองนะจ้ะพี่น้อง แต่ถ้ามีบรรยากาศดีๆ เด้อจ้า ก็จะเอามาให้พี่น้องเบิ่งอีกเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่รับชมกันจ้า